โรคหลอดเลือดสมองยังคงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในประเทศไทย โดยมีผู้ป่วยรายใหม่ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองจำนวนมากขึ้นทุกปี โดยส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ในปัจจุบันเริ่มมีการพบโรคหลอดเลือดสมองในกลุ่มวัยกลางคน อายุระหว่าง 30-50 ปี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาเหตุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่มีความเสี่ยง เช่น การบริโภคอาหารที่มีไขมันสูง การดื่มแอลกอฮอล์ และการสูบบุหรี่ ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล กำหนดจัดกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาต เฉลิมพระเกียรติเป็นประจำทุกปี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนชาวไทยตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ทั้งยังเป็นการรณรงค์เชิญชวนประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกายอย่างง่าย และในปี 2568 นี้ ได้จัดโครงการต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 11 โดยใช้ชื่อว่า โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ในหัวข้อ ออกกำลังเป็นนิสัย ห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke
ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม มารวมพลังร่วมกิจกรรมอันยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความรักความสามัคคี ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ สนามจังหวัดนครพนม ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ณ ถนนสวรรค์ชายโขง
โรคหลอดเลือดสมอง หรือที่พวกเราหลายๆท่านรู้จักกันดีก็คือเกี่ยวกับอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะครับต้องขออนุญาตเรียนว่าเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมากแล้วก็เป็นภัยคุกคามที่มีผลกับร่างกายของเราทั้งคนไทยเราก็ดีแล้วก็ประเทศต่างๆก็ดีทั่วโลกนะครับถือว่าเป็นภาวะซึ่งเกิดขึ้นเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ ซึ่งจะรับการช่วยเหลือหรือแก้ไขอย่างทันท่วงทีถ้าหากว่าไม่ได้รับการแก้ไขที่ทันท่วงทีหรือช่วยเหลือแล้วเนี่ยจะเป็นเหตุถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
การจดจำสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมอง เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สัญญาณเตือนที่ควรจำคือ ใบหน้าเบี้ยวหรือปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัดหรือนึกคำพูดไม่ออก หากพบสัญญาณใดๆเหล่านี้แม้เพียงเล็กน้อย ควรรีบโทรแจ้ง 1669 ทันทีครับ
มีหลักฐานทางการแพทย์ที่เป็นงานวิจัยรองรับว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในทุกช่วงวัยนั้น ทำให้สุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆนะครับ ขอย้ำว่าโรคหลอดเลือดสมองเองสามารถป้องกันได้ถึง 90% ด้วยการออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่นการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดหวานมันเค็ม งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงความเครียดและก็พักผ่อนอย่างเพียงพอ
การออกกำลังกายให้เป็นนิสัยนั้นต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน ทั้งการได้มีสุขภาพกายที่ดี มีอารมณ์ที่แจ่มใส และมีความมั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้น เริ่มต้นวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในวันหน้า
สิ่งสำคัญที่สุดที่จะฝึกให้เราออกกำลังกายเป็นนิสัยคือต้องมีวินัยและความสม่ำเสมอ เริ่มต้นเล็กๆ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น การมีเป้าหมายช่วยให้เรามีแรงจูงใจ เช่น ดิฉันจะเดินเร็วให้ได้ 30 นาที 3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือดิฉันจะวิ่งให้ได้ 5 กิโลเมตรภายใน 2 เดือนค่ะ
การออกกำลังกายเป็นรากฐานสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี และยังเป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความจงรักภักดีผ่านการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
การมีสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงไม่ได้ส่งผลแต่กับสุขภาพชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ได้อย่างมหาศาล
การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดทั้งต่อตัวเราเองและคนรอบข้าง เพื่อให้เรามีชีวิตที่ยืนยาว มีคุณภาพ และไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินนักวิ่ง หรือนักปั่นมืออาชีพ หรือแม้ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นดูแลสุขภาพ กิจกรรมนี้เปิดกว้างสำหรับทุกคน ทุกเพศทุกวัยมาร่วมสร้างสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน และเป็นส่วนหนึ่งของการทำความดีเพื่อถวายแด่ในหลวงของเรา
สนามจังหวัดนครพนมกำหนดประเภทกิจกรรม 3 รูปแบบ คือเดินระยะทาง 5 กิโลเมตร วิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตร และปั่นจักรยานระยะทาง 10 กิโลเมตร เตรียมร่างกายให้พร้อม ฝึกซ้อมทุกวัน และมาพบกันในวันกิจกรรม 2 พฤศจิกายนนี้
ออกกำลังเป็นนิสัย ห่างไกลสโตรก
No Stop No Stroke
มาร่วมกันทำให้การออกกำลังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ในกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 พร้อมกันทั่วประเทศ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run/events/ /npm ค่าสมัคร 360 บาท สำหรับประชาชนทั่วไป เยาวชนอายุ 7-18 ปี ค่าสมัคร 240 บาท 30% ของรายได้จากการจัดกิจกรรม ส่งมอบให้มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพื่อสนับสนุนโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ พิเศษ ผู้สมัครทุกคนสามารถนำเงินค่าสมัครไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่า และได้รับการประกันอุบัติเหตุตามเงื่อนไขที่กำหนด
ร่วมสนับสนุนโดย